เศรษฐารับปากเกษตรกร ครม.นัดแรกคลอดมาตรการพักหนี้ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันเสาร์ที่เก้าเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินลงพื้นที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ติดตามสถานการณ์ภัยแล้ง การบริหารจัดการน้ำและการแก้ปัญหาของเกษตรกร รับปากครม.นัดแรกคลอดมาตรการพักหนี้พร้อมลดราคาพลังงาน เมื่อวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมคณะลงพื้นที่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น เพื่อติดตามสถานการณ์ภัยแล้ง ผลกระทบจากเอลนิโยและการบริหารจัดการน้ำและปัญหาของเกษตรกร โดยยืนยันว่า ในการประชุมครม.นัดแรกจะหารือมาตรการพักหนี้แน่นอน สำหรับการเดินทางลงพื้นที่เขื่อนอุบลรัตน์ครั้งนี้ นายกพร้อมคณะประกอบไปด้วยนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายชยาพรหมมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายเกรียง กัน ตินัน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย รวม ไปถึงสสขอนแก่นและสสภาคอีสาน พรรคเพื่อไทยนะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับรับฟังปัญหาของเกษตรกร ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำ การบริหารจัดการน้ำและระบบชลประทานสำหรับเกษตรกรและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จากนั้นได้รับฟังปัญหาโดยตรงจากประชาชนในพื้นที่ ซึ่งได้สะท้อนปัญหาภัยแล้งจากผลกระทบของเอลนีโญและเมื่อฝนตกก็ไม่มีแหล่งน้ำสำหรับเก็บกักน้ำไว้ใช้ประโยชน์ โดยเฉพาะลำน้ำสาขารวมไปถึงการต่อยอดชลประทานระบ่อ ส่วนปัญหาของเกษตรกรซึ่งสะสมมานานโดยเฉพาะชาวนาผู้ปลูกข้าว ยังมีปัญหาเรื่องพันธุ์ข้าวที่ขาดแคลนและการขาดการพัฒนามายาวนาน รวมถึงปัญหาของพี่น้องเกษตรกรที่ประสบกับปัญหาราคาพืชผลตกต่ำรายได้ของเกษตรกรรวมถึงเรื่องปัญหาหนี้สินที่รุมเร้ามานาน นายเศรษฐากล่าวว่า ขอบคุณประชาชนสำหรับการสะท้อนปัญหาต่างๆซึ่งรัฐบาลมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาเรื่องน้ำอย่างเป็นระบบ ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่า รัฐบาลที่มาจากประชาชนให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำ เรามุ่งมั่นที่จะทำให้ไม่ท่วมไม่แล้งเพื่อพี่น้องเกษตรกร เราเชื่อว่าการลงทุนด้านการเกษตรการพัฒนาพื้นที่ชลประทานเป็นเรื่องที่รัฐบาลที่มาจากประชาชน จะให้ความสำคัญมากที่สุด ส่วนที่ยังเป็นห่วงขณะนี้เป็นเรื่องในระยะสั้นคือปัญหาภัยแล้ง ซึ่งได้หารือกับหน่วยงานต่างๆรวมไปถึงกองทัพและกระทรวงมหาดไทย ที่จะมีการประสานกันเพื่อพัฒนาแหล่งเก็บกักน้ำ ขุดลอกแหล่งน้ำต่างๆเพื่อบรรเทาปัญหาในระยะสั้น จึงขอให้ประชาชนมั่นใจว่าเราจะดูแลอย่างเต็มที่ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำและรายได้ของเกษตรกรเป็นเรื่องสำคัญมากของรัฐบาล โดยรัฐบาลมีแนวนโยบายยกระดับรายได้สุทธิของเกษตรกรด้วยการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายทำให้รายได้สุทธิของเกษตรกรเพิ่มขึ้น ทั้งเรื่องการลดค่าปุ๋ยค่ายาค่าแมลงและเพิ่มผลผลิตต่อไร่ พร้อมทั้งเปิดตลาดการค้าใหม่ โดยนายปานปรีพหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการค้าโลก จะไปเปิดตลาดใหม่ๆและหาแนวทางในการแก้ไขสนธิสัญญาต่างๆนอกจากนี้ในเรื่องของปัญหาหนี้สินที่พี่น้องเกษตรกรมีความทุกข์มากๆในการประชุมครม.นัดแรกจะเอาเรื่องการพักหนี้เข้าสู่การพิจารณาของครม.เพื่อบรรเทาทุกข์พี่น้องประชาชนจะได้มีกำลังใจในการหารายได้อย่างเต็มที่ นายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่าในการประชุมครม.นัดแรกจะมีมาตรการบรรเทาทุกข์พี่น้องประชาชนเรื่องราคาน้ำมันดีเซลกับไฟฟ้าอย่างแน่นอน นอกจากนี้จะมีการพิจารณาเรื่องเหมืองแร่โพแทส ซึ่งเป็นสารขั้นต้นในการทำปุ๋ยซึ่งเรามีอยู่หลายแห่งหากสามารถทำให้ทุกฝ่ายเห็นชอบร่วมกันได้ จะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างมาก และจะทำให้ราคาปุ๋ยของเราถูกลง ปัญหาของประชาชน รัฐบาลชุดนี้ตระหนักเป็นอย่างดี ยืนยันว่าปัญหาของประชาชนเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดและต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนรัฐบาลนี้ไม่มีเวลาฮันนีมูนครับเดินหน้าเต็มตัวครับนายกรัฐมนตรีกล่าว